ค่ะ คุณพี่
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ถนอมพันแก้วครับ
ค่ะอ่าเป็นสมาชิกมิทีนมานานหรือยังคะ
โอ้โห แต่ว่านาน ก็นานพอสมควร อ่า
นานนานแล้วล่ะค่ะ
อ่า
สั่งของมากี่รอบแล้วคะ
สามรอบ
สามรอบนะคะรวมรอบนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะเป็นไงบ้างคะสินค้ามิทีน
ก็ใช้ได้ดี
แต่ได้ดี
เออ
ตัวอย่างเช่น
เช่นกระเป๋าสตางค์
<laughs>
ที่มันน่ะ นะ มันใส่บัตรไม่ได้ใส่แต่เงินได้อย่างเดียว
ก็ดีไงคะ ได้เก็บเงินได้อย่างเดียว
มัน มันคับแคบไม่ได้เดี๋ยวมันหายนะ เดี๋ยวทางหน่วยราชการเขาจะบ่นนะว่าทำไปหยกหยกหายอีกแล้ว ผมก็จะบอกว่ามันไม่มีที่ใส่ผมสั่งซื้อกระเป๋ามาอย่างดีแล้วผมนึกว่ามันจะใส่ได้ ใช่ไหมแหกก็แล้วอะไรก็แล้ว
<laughs>
มันก็ยังใส่ไม่ได้
ค่ะ คำถามต่อไปนะคะ
ครับ
คุณมีแอปยูพินไหมคะ
มี
ค่ะ รู้ไหมคะว่าแอปยูพินเนี่ยสามารถแชร์แคตตาล็อกได้
อ๋อรู้ครับแต่ว่ายังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
เออยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ค่ะ แล้วคิดผู้จัดการเขตดูแลดีไหม
โอ้ดีโอ้ยมาถึงประตูบ้านเลย
สุดแถวเนี้ย <laughs>
ถึงหัวบันไดอีกต่างหากนะเอา
ค่ะ แล้ว อันนี้คือดูแลดีใช่ไหม แล้วคิดว่าจะเป็นสมาชิกมิทีนอยู่นานไหมคะ
อยู่นานถ้าผู้ดูแลยังอยู่
อ๋อ ถ้าถ้าผู้ดูแลไม่อยู่แล้วคือ
เออก็ไม่อยู่เหมือนกัน
<laughs> ก็ไม่อยู่
<laughs>
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เออเพราะว่า อันนี้ ชอบโดยการเป็นส่วนตัวเพราะว่าเขาเรียกว่า แบบว่า ชอบแบบด้วยเสน่หาเหมือนให้ของอ่ะใช่ไหม
หรอ
เออไม่ใช่เสน่ห์แบบรักใคร่นะ
อ่า
ถูกชะตาเออเออ
เอาถูกชะตาด้วยโอ้โหขอบคุณมากค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อปูค่ะ
ค่ะ ขายมิทีนมานานหรือยังคะ
อ๋อเพิ่งจะเริ่มขายค่ะ
เพิ่งจะเริ่มขายทุกวันนี้ขายเพราะอะไรคะ
ค่ะ ซื้อใช้เองมากกว่าค่ะ
อ๋อ ไม่ค่อยได้ขายใช่ไหมคะคือเป็นสมาชิกซื้อใช้นะคะ
ไม่ค่อยได้ขายซื้อใช้ ค่ะ
เจอผู้จัดการเขตบ่อยไหมคะ
ก็บ่อยอยู่ค่ะ
บ่อยอยู่ ติดต่อกันยังไงคะ
อ๋อเข้ามาเองค่ะเข้า
เข้ามาเข้ามาทำอะไรคะ
ก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแล้วก็เข้ามาพบปะคุยกัน
อ๋อค่ะ มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวประจำเลยใช่ไหมคะ <laughs> ผู้จัดการคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะคุยดีค่ะ
คุยดีนะคะ เมาแค่นี้ใช่ไหมคะ <laughs> เคยค่ะ ทำไมถึงยังใช้สินค้ามิทินอยู่คะ
ก็ดีอะค่ะสินค้ามิทีนแล้วก็ถูกด้วย
อ่า ดีแล้วก็ถูกนะคะ
ราคาประหยัด
ค่ะ แล้วคิดว่า จะ ซื้อขายกันอีกนานแค่ไหนคะ
ก็ตลอดไปค่ะ
นี่ตลอดไปเลยใช่ไหมคะ ไม่หยุดนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มีอะไรฝากถึงบริษัทบ้างคะ
ให้จัดโปรเยอะๆค่ะ
จัดโปรเยอะๆ
สินค้า
จัดโปรสินค้าเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พวกประเภทอะไรอะคะ
ก็ประเภทไฟฟ้าอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออะไร
อ๋อ อุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่
ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรนะคะ
เพิ่มสุขบริบูรณ์ค่ะ
พี่ตุ้ยนะคะ พี่ตุ้ยขายมิทินมานานหรือยังคะ
เพิ่งขายค่ะ
เพิ่งขายนะคะ ได้ประมาณกี่รอบแล้ว ที่สั่ง
สี่ สี่ห้ารอบ
สี่ห้ารอบนะคะ ทุกวันนี้ขายมิสทีนหรือสั่งมิสทีนนี่เพราะอะไรคะ
อ๋อ เพราะ เพราะอยากซื้อ
อยากซื้อ คือไม่อยากออกไปข้างนอก <laughs> สั่งอยู่กับบ้านง่ายกว่าเนาะ ตอนนี้มีลูกค้ากี่คนแล้วหรือว่าซื้อใช้
ซื้อใช้เองค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ซื้อใช้เองนะคะ เจอผู้จัดการเขตบ่อยไหมคะ
อ๋อ บ่อยค่ะ
บ่อยนะคะ ติดต่อกันยังไงคะ
ทางโทรศัพท์ค่ะ
ที่เจอกันบ่อย ทางโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วก็มาหาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ผู้จัดการเขตคุณเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ก็ดูแลลูกค้าดีตลอดแหละค่ะ
เมาส์หน่อย
มาคอยดูคอย
อ่า
เอ่อ ใช้ของได้รับของหรือยัง ของดีไหม ลองเลย อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค ก็คือดูแลดีนะคะ ดูแลดีอยู่เคยใช้แอปยุพินไหมคะ
ใช่ค่ะ ยัง ยังเลยค่ะ
ยังไม่เคยใช้แอปยุพินนะคะ แต่โหลดให้แล้วนะ แต่ยังไม่ไม่ค่อยได้สั่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะช่วยกดให้
ให้ ให้ <chuckles> ส่วนใหญ่ให้น้องเขากดให้อะค่ะ
<laughs> ค่ะ ส่วนใหญ่ช่วยกดให้ เพราะว่ายังกดไม่กดยังไม่ถูกใช่ไหม
กดไม่ถูก กดไม่เป็น
<laughs> กดไม่เป็นนะคะ อ่า แล้วก็เคยคิดจะหยุดขายมิสทีนไหมคะ
อ๋อยัง
หรือหยุดซื้อ
ยังไม่ไม่ ยังอะค่ะ เพราะว่าของมันต้องใช้ต่อเนื่องตลอด
ยัง อ๋อ ค่ะ แล้วก็คิดว่านะคะ อันนี้เป็นคำถามน่าจะชนกับเมื่อกี้อ่ะ มีอะไรฝากถึงบริษัทไหมคะ
อ๋อ นี่ ก็ มันก็ดีกว่าที่ผ่าน ๆ มานะคะ เพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่าผู้จัดการเอาใจใส่ เอ่อ ดูแลลูกค้า อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งสมัยก่อนไม่ค่อยมี ก็คือไม่มีการใส่ใจ
ไม่เคย
หรือว่าคอยดูแล อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เลย เอ่อ พอ พอมีแบบนี้มาเราก็อยากซื้อเนาะ
อ๋อ ก็คือมีคนตามมาตามมาจิก
ใช่ๆ
<laughs> อ๋อขอออเดอร์หน่อย ไม่งั้นก็คือไม่
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ไม่งั้นก็คือไม่ซื้อ
ค่ะ
นะ ถ้าไม่มีคนมาตามซื้อไหม
ไม่อะไรนะคะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ถ้าไม่มีคนมาตามนี่ซื้อไหม
อ๋อ ไม่ซื้อ ชอบให้มาค่ะ <chuckles>
<laughs> โอเค โอเค ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพนค่ะ ชื่อจริงชื่อบำเพ็ญลีเจริญวงศ์
ค่ะ ขายมิสทีนมานานหรือยังคะ
ขายมาได้สามเดือนแล้วค่ะ
สามเดือนแล้วนะคะ ทุกวันนี้ขายเพราะอะไรคะ
เพราะว่าอยากมีรายได้เสริม ตอนนี้คือไม่ได้ทำงานเลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้มีลูกค้ากี่คนแล้วคะ
ลูกค้าประจำเลยที่ซื้อแทบทุกรอบเลยก็มีอยู่ประมาณห้าคน แล้วก็มีบางคนที่ซื้อเป็นบางรอบค่ะ
เป็นบางรอบอีกนะคะ ถึงสิบคนไหมคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะ แล้วก็เจอผู้จัดการเขตบ่อยไหมคะ
ทุกรอบเลย บางที พบบ่อยค่ะ
ค่ะ เข้าไปบ่อยนะแล้วก็ติดต่อกันยังไงคะ
ค่ะ ทางไลน์บ้างแล้วก็บางทีก็โทรถามเลยถ้าอยากติดต่อด่วนหรือว่าแล้วก็มาหาด้วย
ค่ะ แล้วผู้จัดการเขตคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ
เอาใจใส่ดีค่ะตอบทุกคำถามที่สงสัยสงสัยอะไรถามตอบ
ตอบได้หมดใช่ไหม
ค่ะตอบได้หมด
ค่ะ แล้วก็เคยใช้แอปยุพินไหมคะ
ใช้ค่ะ
ใช้แอปยุพิน รู้ไหมว่าแอปยุพินเนี่ยสามารถแชร์แคตตาล็อกได้
ทราบค่ะ
ทราบ แล้วเคยแชร์ไหม
เคยค่ะ
เคยแชร์อยู่ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็เคยคิดจะหยุดขายไหมคะ มิสทีน
คือรอบแรกเลยคิดว่าจะไม่ขาย <laughs> แต่ทีนี้พอขายไปแล้วมันก็ขายได้
อ่า
ค่ะ
ขายได้นะคะ แล้วทำไมยังขายอยู่คะ
ก็เพราะว่ามันยังขายได้เรื่อยๆก็เลยขาย
อ๋อ ขายได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เรามีกำไรด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คิดว่าจะขายอีกนานแค่ไหนคะ
ก็จนกว่าผู้จัดการเขตคนนี้จะลาออกหรือยังไง
โอ้โห
<laughs> ประมาณนั้น
แล้วก็มีอะไรฝากถึงบริษัทบ้างคะ
ก็อยากให้บริษัทมีโปรโมชั่นที่ดีๆคืนกำไรให้ลูกค้าอย่างเช่นโครงการมีแต่ได้อะไรเงี้ยก็อยากให้มีอยู่เรื่อยๆค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
โอ๊ยเบื่อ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 
เบื่ออะไรแก
จ่ายค่าส่งของด้วยอ่ะซื้อแค่สี่ร้อยห้าสิบจ่ายค่าส่งอีกห้าสิบบาทโอ๊ยเซ็ง
เชยมากแต่เชยมากเดี๋ยวนี้เขาส่งฟรีกันหมดแล้วโหลดแอปพินสิสั่งเท่าไหร่เขาก็ส่งฟรี
พูดเป็นเล่นอ่ะ
จริงๆเป็นโหลดเลยจ้า
โอ๊ยโหลดโหลดโหลดเลย
โหลดเลยจ้าโหลดเลยแอปยูพินสั่งเท่าไหร่ก็ได้ส่งฟรีโหลดเลยที่ App Store หรือ Play Store
ใส่เข้าไปพิน